วันก่อนนะครับผมได้เช่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรโตมาได้หนึ่งองค์นะครับ ซึ่งพระได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ เป็นพระที่ผ่านการใช้มาบ้างนะครับแต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆสำหรับพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรโตนะครับ ซึ่งพิมพ์พระเนี่ยพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรโตเนี่ยพิมพ์พระเนี่ยอาจารย์เชื้อตั้งใจสร้างนะครับโดยย่อขนาดจากพิมพ์ปกติให้มีขนาดเล็กลงนะครับ เมื่อเรานำพิมพ์ปกติมาเทียบเคียง จะสังเกตว่าพิมพ์พระมีความใกล้เคียงกันเนื่องจากเป็นพระที่ย่อขนาดให้เล็กลง เท่ากับน้ำหนักทองสองสลึงนะครับ เพื่อแจกสตรีและเด็กที่มาร่วมช่วยงานนะครับ เป็นพระอีกองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆจริงๆนะครับ ถึงเป็นพระที่ผ่านการใช้มาบ้างแต่ก็เป็นพระอีกองค์นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบมากๆเลย เป็นพระที่มีลักษณะการลงยาดำค่อนข้างจะหนานะครับพระองค์นี้ เห็นไหมครับเป็นลักษณะยาดำหนานะครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดโดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลย เมื่อเพื่อนๆพลิกดูขอบข้างเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆได้เรียบร้อยสวยงามนะครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรด้านหลังนะถือว่าต่อติดคมชัดมาพอสมควรนะครับ พระองค์นี้มีลักษณะหุ่นเทียนร้าวมีการซ่อมหุ่นเทียนด้วยยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับเห็นไหมครับหุ่นเทียนร้าว เห็นทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ โดยเฉพาะฐานพระองค์นี้นะครับเห็นไหมครับ เพื่อนๆแทบไม่ต้องพลิกหาแสงเลยก็จะเห็นรอยตัดช่อนะครับ พระองค์นี้เป็นลักษณะลงยาดำค่อนข้างจะหนานะครับ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกเนื้อนิยมนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่สวยมากๆเลยนะครับเรามาดูองค์ต่อไปนะครับ พระหกองค์นี้เป็นพระที่ผมเก็บอยู่เดิมนะครับแต่ก็เป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายทุกองค์นะครับ โอเคนะครับมาดูองค์ต่อไปนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรโตองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพผ่านการใช้มานะครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยโดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดนะครับ เป็นพระที่มีขนาดเล็กนะครับเท่ากับน้ำหนักทองแค่สองสลึงนะครับ โลหะเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับโดยเฉพาะรอยแต่งไม้เสน่ห์ที่ด้านข้างเนี่ยครับ ไม่ต่างจากพิมพ์ที่มีขนาดปกติเลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราเทียบดูองค์แรกกับองค์ที่สองนะครับเห็นไหมครับเป็นพระพิมพ์เดียวกันนะครับ โอเคนะครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ พระองค์นี้คือเนื้อนิยมนะครับองค์นี้ก็เนื้อนิยมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ ยาดำค่อนข้างจะหลุดออกไปกันหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับมาดูองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองระฆังเก่านะครับเห็นไหมครับเป็นพระที่ผ่านการใช้มาเหมือนกันนะครับแต่เป็นพระที่ไม่ผ่านการชุบยาดำนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรโตนี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ไม่ผ่านการชุบยาดำนะครับ แต่พิมพ์พระนี่ถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยหน้าพระนี่ถือว่าถอดติดคมชัดมาพอสมควรนะครับ พระองค์นี้มีลักษณะหุ่นเทียนร้าวมีการซ่อมหุ่นเทียนด้วยยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ โดยเฉพาะขอบข้างเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับ โดยเฉพาะริ้วโจรด้านหลังถือว่าถอดติดคมชัดมาพอสมควรนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายนะครับ ถึงเป็นพระที่ไม่ผ่านการชุบยาดำนะครับ จะสังเกตที่ผิวพระเจนออกไซด์ทองเหลืองขึ้นปกคลุมเต็มองค์ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายนะครับ โอเคนะครับ มาดูองค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปเป็นพระที่องค์นี้เดิมทีนะเขาเลี่ยมพลาสติกใช้มานะครับ ผมแกะมาแกะพลาสติกออกนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรโตองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อทองระฆังเก่าเหมือนกันนะครับองค์นี้ เป็นพระที่ไม่ผ่านการชุบยาดำนะครับ แต่สังเกตตามซอกก็ยังมีคราบขี้เถ้าแบบเดิมๆนะครับ พิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับเราแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับดูง่ายจริงๆนะครับ แต่งลงมาเป็นแถบเลยนะครับ ริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมาพอสมควรนะครับ โลหะจะมีลักษณะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับ โลหะเก่า เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะตะไบใต้ฐานที่ดูง่ายจริงนะครับ โดยเฉพาะผิวพระจะมีออกไซด์ทองเหลืองขึ้นปกคลุมเต็มองค์นะครับ ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรโตเนื้อทองระฆังเก่านะครับ โอเคนะครับ มาดูองค์ต่อไปกันนะครับ พระองค์นี้เป็นพระเนื้อนิยมเหมือนกันนะครับ แต่เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดติดตื้นนะครับ องค์นี้ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าถ้าเทียบกับองค์แรกที่ผมเช่ามาได้นะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์พระเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ เห็นไหมครับเท่าแต่ว่าพระองค์นี้เป็นเนื้อ เนื้อนิยมเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายาดำค่อนข้างจะหลุดออกเกือบหมดแล้วนะครับ องค์ลงแรกที่ผมได้มาถือว่าเดิมๆนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กัน พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรโตนี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพผ่านการใช้มานะครับ พระองค์นี้ถือว่าถอดติดตื้นนะครับ แต่โลหะนี่ถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยมีความซึ้งเก่าจัดนะครับ เมื่อเพื่อนๆที่พลิกดูขอบข้างเพื่อนๆก็เห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดถือว่าแต่งมาแบบคมๆเลย เป็นพระองค์นะครับที่ดูง่ายมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะฐานพระนะครับ พิจารณาง่ายจริงๆนะครับ เนี่ยครับ นี่คือพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรโตเนื้อนิยมนะครับ แต่ว่ายาดำค่อนข้างจะหลุดหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาดูองค์ต่อไปกันนะครับ องค์ต่อไปเนี่ยถือว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ แต่เป็นพระที่ลงยาดำนะครับ มาเต็มองค์เหมือนกันนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ผมเช่าไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเทียบองค์แรกนะครับ จะสังเกตว่าเป็นพระพิมพ์เดียวกัน ลักษณะพิมพ์พระเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ถือว่าเล่นง่ายจบง่ายสำหรับพระรูปนี้นะครับสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรโตนะครับ โอเคนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรโตนี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ ถึงเป็นพระที่ผ่านการใช้มาบ้าง แต่ก็เป็นพระองค์นะครับ ที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายจริงๆนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดนะครับ องค์นี้นะครับ ริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับ ลักษณะวรรณะโลหะมีความซึ้งก็จัดเละก็จะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับ โลหะเก่า เป็นพระที่พิจารณาง่ายนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระที่พิจารณาเป็นพระที่ผมเก็บอยู่เดิมนะครับ
สองเจ็ดห้า
ส่วนองค์สุดท้ายของวันนี้นะครับ
ห้าสองเก้า
เนี่ยครับเป็นองค์สุดท้ายนะครับ เป็นพระที่ถอดติดตื้นนะครับ แต่เป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายเหมือนกัน
หนึ่งเก้า
เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับ โลหะนี่ถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรโตนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระที่เล่นง่ายจบง่ายนะครับสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศียรโตนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ